เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Yulgang นะครับผมอ่าวันนี้ขออนุญาตแจกโค้ดนะครับ จะได้ buff คูณ เอ็กซ์ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ฟรีนะครับ รีบใส่ซะนะครับ เอ็กซ์ พี จะได้ไปไวนะครับ นี่ buff ก็คือเจ้า เจ้าตัวไหนครับโอ้ครับโอ้ครับนี่กล่องนะครับ ก็จะได้กล่องอีก สาม กล่องเลยครับ ขออนุญาตบอกถึงวิธีการเก็บเลเวลตั้งแต่ สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้วิธีเดิมๆเหมือนกันเลยนะครับ วิธีนั้นก็คือ เพื่อนๆรู้จักตรงนี้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดสมมุติเราไปกดคำว่าซ่อนเนี่ย ตรงทะเลคนใต้เนี่ยมันจะเจอพวกหัวหน้าเยอะถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่ว่าเพื่อนๆไม่ได้ไปปาร์ตี้แล้วเพื่อนๆเป็นสายฟรีไปคนเดียวอาจจะต้องตายไงถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนนักดาบเนี่ยห้าห้าขึ้นไปจะมี skill หมู่สามารถไปได้แล้วจะไวกว่าเยอะครับ พวกนี้เปิดจากยศเราครับผมยศก็คือให้เพื่อนๆซื้อตรงนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวมีให้ดูครับยศนี่ตรงนี้เลยครับ วิธีการปั๊มยศให้ไวที่สุดก็คืออะไรครับนี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆยศสูงเห็นไหมจะบริจาคทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่พอหรอกเพื่อนๆต้องไปซื้อตรงนี้เอาครับเนี่ยคำว่าโปรโมชั่นทุกวันนี่ จะมีขายพวกนี้ครับ ก็เพื่อนๆสามารถเอาทองซื้อได้เลย ตรงนี้จะได้แต้มยศแล้วเพื่อนๆก็อัพครับ การอัพยศเนี่ยมันจะดียังไงใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เลเวลเพื่อนๆเร็วมากครับผมเห็นไหมของหมีตอนนี้คืออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเห็นไหม ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติเรากดคูณตรงนี้ไปอีก ยี่สิบ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ อ่ากดคูณตรงนี้ไปลูกแก้ว สองอันเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นในส่วนอ่า เอ็กซ์ พี แจก แต่จริงๆไอ้เจ้า เอ็กซ์ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีขายอยู่นะ แต่มันขายแพงอันละพันสามพันส่วนใหญ่สุลต่านเขาจะซื้อมากดกันครับ มันจะเลเวลไวไง เออ แต่ว่าหมีไม่ได้แบบสายเติมเยอะขนาดนั้นหมีก็เอาเอาแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลยก็คือเพื่อนๆไปซื้อแพ็คเติมได้เลยครับ เอ็กซ์ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะมีขายพันหนึ่งพันห้าสองพันนะแต่ว่า หมีว่ามัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีเปิดแพ็คให้ดูนะ นี่หมีเห็นแล้วนะ นี่แพ็คเนี่ยครับเห็นไหมหนึ่งพันหกสิบเห็นไหมแล้วก็ไม่ได้ส่วนสองพันหกร้อยเก้าสิบซื้อไปมันได้แค่อันเดียวเองเหรอมันเขียนอันเดียวอะใช่ปะอันนี้หมีไม่รู้ว่ากี่อันไม่รู้อะ แต่ถ้าได้อันเดียวนี่ไม่คุ้มเลยอะเนี่ยอันนี้พูดจริงๆนะแม่งแม่งขายแบบนี้อย่างกับยาบ้าเลย พอหมดเมื่อไหร่นี่แบบของขาดอะไรอย่างเงี้ยนะเออจริงๆนะอารมณ์หมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ อ่าต่อไปเป็นส่วนการบอทนะครับ ก็อันนี้หมีบอกวิธีคูณ เอ็กซ์ พี ไปแล้วโค้ดใหม่อยู่ใต้คอมเมนต์วิธีใส่โค้ดใช่ไหมครับ กดตรง อ่ากดตรงรูปบ้านนะครับ เอ้ยขอขออภัยครับ กดตรงที่เป็นรูปหนังสืออะ นี่เสร็จแล้วเลื่อนลงมาใส่โค้ดตรงนี้แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ นี่เจอน้องแต้วคนสวยนะครับ อ่าต่อไปวิธีการเก็บเวลนะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไวกว่าที่หมีอยู่ก็ต้องไปเสือครับ แต่ว่าเสือเนี่ยมันจะได้ตัวอยู่ประมาณ สองหมื่น ที่หมีไปลองนะสามตัวก็ หกหมื่น ก็ไม่รู้นะ อันนี้หมีไปตีมันได้ เอ็กซ์ พี ประมาณ แปดหมื่น เองอะ หมีก็เลยกลับมาตีตรงที่เดิมของหมีเพราะว่าหมีอาจจะยืนเสือไม่ค่อยไหวโดนตบทีร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยนะครับ คือไปเสือเดี๋ยวหมีรอรอรอตอนหกสิบไปเปลี่ยนของแล้วค่อยไปทีเดียวจะได้โดนเอ่อยี่สิบสามสิบจะได้สบายนะครับ มันมี boss map ด้วยแหละมันต้องมันต้องดูตลอดหมีขี้เกียจดูอืมหมีไม่ค่อยว่างหมีทำหลายเกมนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถไปบอทเจ้าต้อนเนี่ยก็คือเพื่อนๆอัพยศครับอย่างที่หมีบอกตรงนี้เห็นไหมพออัพยศไปมันจะเปิดครับอย่างอย่างขั้นของหมีเนี่ยหมีสามารถไปเอ่อบอทเลเวลหนึ่งร้อยก็ยังได้เอ้ยหนึ่งร้อยยังไม่ได้ฮะ นี่หนึ่งร้อยได้ครับเห็นไหมหมีสามารถกดไปได้เลย แต่คืออันนี้คำถามเด็ดเลยนะทำไมสุลต่านเขาเลเวลไปหกห้าเจ็ดสิบแล้วใช่ไหมก็เพราะว่าเขาอัดของครับเขาทำของเอ่อหกสิบเสร็จแล้วเนี่ยเขาอัดหนักๆเลย ที่มีเห็นแล้วนะทำของแดงหกสิบเอ่อแล้วก็ไปใส่หินโจมตีวิชา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่สีออฟแล้วก็ตีบวกสิบบวกสิบห้าเลย แล้วเขาก็สามารถข้ามเวลมาได้เลยครับ อ่ะคำถามเด็กก็คือว่าเราควรบอดกับปาร์ตี้ไหมอันนี้คือมีขออนุญาตให้เพื่อนๆต้องดู เอ็กซ์ พี ตรงนี้เอาครับเนี่ย เพื่อนๆเห็น เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี คำว่า หนึ่งแสนต่อหนึ่งนาทีไหมตรงนี้แหละคือ เอ็กซ์ พี ที่เราได้เออหนึ่ง หนึ่งนาที คืออันนี้ขออนุญาตพูดก่อนจริงๆปาร์ตี้มันดีนะคือถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นนะมีแนะนำว่าให้ปาร์ตี้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นดาบที่มี skill ตีหมู่ห้าดาบสามารถเวลคนเดียวได้เยอะกว่าไม่รู้นะอันอันนี้คือหมีลองไปปาร์ตี้แล้วหมีได้อยู่ประมาณบางทีก็หกหมื่นบางทีก็เจ็ดหมื่นบางทีก็สี่หมื่น ปาร์ตี้เกิดจากอะไรทำไม เอ็กซ์ พี น้อยใช่ไหมเกิดจากบางทีมีคนอู้ครับบางทีเขาไม่ได้เก็บเออเขาไม่ได้เติมแพ็คดูดของอะเนี่ยอย่างเนี้ย อย่างเจ้าอ่ะอันเนี้ยบางคนยังไม่เติมแพ็คนี้ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นใช่ปะเขาไปเดินเก็บของทีละอันทีละอันทีละอันสมมุติเราตีแปดคนใช่ปะถ้าจะไวเนี่ยก็คือเพื่อนๆจะต้องทุกคนต้องทำงานหมดเพื่อนๆนึกภาพออกไหมคนนี้ตีทุกคนตีหมดไม่มีอู้เอางี้ดีกว่าอันนั้นจะเลเวลไวแต่ว่าในความเป็นจริงถ้าเกิดเราไม่ได้นัดเพื่อนมาใช่ปะจะไปเจอตี้ขาจรโอกาสจะเป็นอย่างนั้นยากไงหมีก็เลยมาตี้คนเดียวไม่หรอกจะบอกบอกว่าถ้าดาบอ่ะดาบดาบอ่ะเออโดนมอนหนึ่งใช่ไหมเราตีแรงอ่ะดาบเลเวลไวถ้าไปถ้าเกิดไปคนเดียวนะครับแต่แต่ว่าดาบต้อง damage แรงนะถ้าเกิด damage แบบ เลเวลห้าห้าหมุนอย่างเงี้ยเห็นไหมโดนห้าตัวถ้า damage เบามันก็ช้าครับ สรุปคืออันนี้เพื่อนๆต้องไปลองดูถ้าหาปาร์ตี้ดีตรงค่า เอ็กซ์ พี หนึ่งนาทีมันไปหนึ่งแสนก็ควรจะปาร์ตี้แต่ถ้าเกิดสมปาร์ตี้ข้อดีที่มีเห็นก็คือมันประหยัดครับมีหมอฮิวมีอะไรไม่ต้องเปลืองยาไปคนเดียวนี่เปลืองยา เปลืองยาแต่นี่หมีโดนหนึ่งหมีก็ไม่ได้มีปัญหาไงถูกว่าหมีโดนหนึ่งไงเออโดนหนึ่งมันก็สบายนะประมาณนี้ ตรงที่หมีอยู่ใช่ไหมครับนี่หมีอยู่เจ้าห้าสิบเก้าหมีอยู่เจ้าเจ้าคนแคะอะอยู่ไหนวะ เออมีอยู่ตัวแรกเลยครับเนี่ยทะเลแดนใต้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทะเลแดนใต้ครับมาได้นะถ้าเกิดสมมติจะ เอ่อบอทเก็บเลเวล ถ้าเกิดสมมตินักดาบจะตีคนเดียวก็ย้ายแนวครับไปแนวอื่นอย่าไปอยู่แนวแรกเพราะว่าแนวแรกส่วนใหญ่คนก็จะอยู่กันเยอะถ้าเกิดเพื่อนๆไปปาร์ตี้ก็ไปแนวแรกแค่นั้นเอง อ่ะสรุปแล้วถ้าเกิดสมมติอยากจะเลเวลจนร้อยห้าสิบเลยทำยังไงพี่หมีก็ตามนี้เลยครับก็เนี่ยเพื่อนๆก็ดู step เพื่อนๆไหวแค่ไหนก็ไปแค่นั้นสมมุติถ้าเกิดเออเพื่อนๆไม่ได้สายเติมเยอะอ้าวเพื่อนๆมาบอทอย่างหมีไหวก็บอทไปแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอทตรงไหนแล้วรู้สึกว่าเพื่อนๆไหวเพื่อนๆก็ไปบอทแค่นั้นเองแต่สุลต่านเขาจะได้เปรียบไงเขาถ้าเกิดเขาทำของแน่นเขาก็ข้ามเวลได้เลยประมาณนี้ ไม่หรอกแต่ถ้าเกิดสมมติบางคนเขาแบบมีตี้ที่นัดกันมาแบบโปโปหมดเลยมันก็เลเวลไวกว่าหมีอยู่แล้วหมีเห็นบางคนไปหกห้าหกหกแล้วนะ เอออันนั้นเขาแบบเขาเป็นทั้งตี้ไงเขาแบบ ทุกคือทุกคนไม่มีอู้อ่ะโอเคป่ะทุกคนตีกันหมดเอออย่างนั้นก็ไวอ่ะเออแต่ว่า <laughs> ไปหาตี้เอาความเป็นจริงมันหายากไงใช่ไหมถ้าเกิดเราไปหาขาจรอย่างนั้นนะโหทุกคนแบบตั้งใจทำงานกันทุกคน อ่าในส่วน เอ็กซ์ พี นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูตรงนี้เห็นว่าตัวเล็กจะได้ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ตัวใหญ่จะได้อยู่ที่เดี๋ยวนะครับจะมีจำได้ว่า หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน เห็นไหมเพื่อนๆเห็น เอ็กซ์ พี ป่ะเท่ากับว่า wave หนึ่งเนี่ยจะมีตัวใหญ่วิ่งมาสามตัวใช่ไหมหมีก็ตีสามตัวก็ได้อยู่ เอ็กซ์ พี สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ตัวเล็กอีก สองหมื่นแปดพัน ตัวเล็กนี่โอ้โหเป็นสิบตัวเลยอ่ะก็ เอ็กซ์ พี ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยระหว่างหมีไปบอดเสือกับบอดนี่หมีไวกว่าหมีก็เลยเอานี่แล้วมันก็ปลอดภัยดี โดนหนึ่งก็คือสบายครับไม่ต้องมานั่งดูแลด้วยคือหมีก็ไม่ค่อยว่างแหละประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้หมีสรุปทุกอย่างให้ฟังแล้วนะก็คือการทำยศจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากเนี่ย ยังไงก็ต้องทำครับพูดจริงๆนะทำยศอะมันบวกเยอะนั่นกดไปโดนอ่ะเนี่ยครับเห็นปะ buff ยุทธตอนนี้ยี่สิบห้าแต่เกิดมีซื้อป้ายอัพขั้นไปเรื่อยๆนะแป๊บเดียวก็ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบกับสามสิบแค่นี้เลเวลก็พุ่งพลาดแล้วครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเล่นเป็นดาบ
ของหมีแค่นี้นะสเปคหมีแค่นี้เองเนี่ย
ก็เอ่อ อันนี้ของ craft เองได้ครับเพื่อนๆ craft เองได้แล้วก็พยายามทำ defense ให้ห้า หกแล้วก็ตีบวกสี่ถึงบวกเจ็ดแค่นี้แต่หมียังไม่ได้ตีเพราะว่าหมีโดนหนึ่งอยู่ก็เลยยังไง แต่คือเดี๋ยวถ้าไปเสือเนี่ยต้องอัดถ้าไปเสือหมีโดนประมาณแปดสิบร้อยนึงอะหมี defense เพิ่มอีกร้อยหนึ่งจะได้โดนหนึ่งเหมือนกันครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปบอทไหนเอาหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นไปเพื่อนๆต้องทำไงก็อยู่ที่เราไหวอะถ้าเราอัดหนักมันก็ไปไกลกว่าคนอื่นได้สบายอยู่แล้วถูกไหมครับถ้าอัดน้อยก็ก็ก็ต้องดูตัวเองอะ <laughs> เออไม่ใช่ไปปล่อยแบบเฮ้ย เอ็กซ์ พี ตัวหนึ่งได้สามหมื่นแต่ว่าหนึ่งนาทีตายอันนั้นก็ไม่ไหวนะใช่ปะสู้หมีมาอยู่หมื่นห้าตรงนี้เอาแต่ว่าหมีก็ได้สามตัวไหมเห็นนะได้ตัวเล็กตั้งเยอะนะ ตัวเล็กนี่สองพันแปด ห้าตัวก็เท่าไหร่แล้วอะหมื่นกว่าๆเหมือนกันใช่ไหมครับเออมันก็ไวอะสำหรับหมีนะคนอื่นหมีไม่รู้ อ่าอันนี้ก็เป็นการแชร์เทคนิคทุกอย่างที่มีรู้ทั้งหมดแล้วครับอ่ะต่อไปใช่ป่ะเพื่อนๆในเมื่อเพื่อนๆเพื่อนๆเลเวลเร็วแล้วใช่ไหมเพื่อนๆต้องทำไงก็ดูของครับอันนี้มีขออนุญาตแนะนำนะให้พยายาม search ดูหาอาวุธแดงหกสิบต้องไปทำอาวุธแล้วอุ้ยนี่ดาบอาธรรมใช่ไหมเอ้ยดาบธรรมะโอ้โหแม่งขายหมื่นหนึ่งตายแล้วใครจะซื้อพี่ชายเนี่ย เนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์หกสิบครับแล้วก็หาอาวุธหกสิบคือหมีแนะนำว่าให้หาตั้งแต่เนิ่นๆนะอุ้ยอันนี้ก็ทาหมอ ให้หาแต่เนิ่นๆไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าหกสิบเราจะได้ไปทำของเลยเราจะได้ตีแรงกว่านี้เท่านึงแล้วมันจะ คือเกมนี้ถ้าเราตีแรงเลเวลเราก็ไวถูกไหมประมาณนี้นะครับอ่านี่มีบอกทุกอย่างที่มีรู้ทั้งหมดแล้วเนาะก็เอาว่าเอาใจช่วยผู้เล่นนะครับให้ทุกคนเลเวลไวๆส่วนตัวมีหมีเรื่อยๆนะหมีนะคือเอ้ยโอ้โหเกาะดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าทำเองดีกว่าครับ สำหรับหมีคือ ทำไกด์ช่วยเหลือผู้เล่นได้หมีพอใจแล้วสำหรับหมีนะเออ นี่โอ้โห ธนูแดงซะด้วยทำไมดาบมันไม่มีครับดาบไม่มีคนขายเลยนะ เศร้าฝุดๆเลย แต่ถ้าแต่ถ้าถามนะเดี๋ยวสักพักนึงราคามันก็ตกอะแหละแต่เพียงแต่ว่าเราควรจะหาไว้ก่อนตอนนี้ครับเพราะว่าเรามีเราเวลหกสิบเราก็ใส่ได้เลยไปเตะ
โจมตีสี่วิชา
ตอนหกสิบนะเออก็นี่เลยใส่โจมตี กังฟูนี่นี่นี่แต่อย่าไปใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพราะว่าหกสิบใช้ยาวอยู่หกสิบแล้วก็ไปเปลี่ยนที่แปดสิบ ก็ใส่โจมตีกังฟูเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ออฟแล้วก็ไปตีบวกสิบเลยครับแค่นี้แค่นี้คมแน่นอนแค่นี้น่าจะแรงกว่าดาบหมีประมาณเท่านึงอะที่มีเห็นสุลต่านเขาเล่นกันนะนะเห็นเห็นสุลต่านเขาสั่ง option พ่อค้าขายอะมีเห็นอยู่อะเล่มละห้าพันอะ ก็เอาง่ายๆถ้าเกิดหมีใส่หกสิบใช่ไหมโจมตีวิชา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ออฟ แล้วก็เอ่อบวกสิบใช่ไหมสมมติตอนนี้หมีปั่นอยู่ประมาณห้าร้อยใช่ไหม ก็น่าจะปั่นประมาณแปดร้อย เก้าร้อยมันก็แรงกว่าเดิมเท่านึงพอมอนก็ อ่ะขอให้คนเล่นเกมโยกังอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับอ่ะอย่าลืมใส่โค้ด เอ็กซ์ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เนี่ยหมีบอกจริงนะหมีมาแค่ประมาณสิบห้านาทีดูดิ มาแค่สิบห้านาทีหมีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โหแม่งไวแบบปี๊ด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 